อ๋อ
ปอแก้วขนมไข่สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูขนมไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูหน้าคนเรียนนะครับ <laughs> ให้ดูกันหน้าขนมไปก่อนนะครับตอนนี้สวัสดีนะครับผมปอแก้วขนมไข่วันนี้เราก็ มีสอนที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับผม อ่าสอน คุณจี๊บนะครับเดินทางมาจากจันทบุรีจริงๆแล้วเนี่ย อ่า อยู่จันทบุรีนะครับแต่เดินทางมาจากกำแพงเพชร <laughs>
ไปหลายที่
เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับอันนี้เป็นฝีมือคุณจิ๊บในวันนี้นะครับนี่ มีคนแพ็คให้เรียบร้อยนะครับลูกสาวมาด้วยนะครับลูกสาวเป็นคนแพ็คเองนะครับแพ็คแพ็คสวยนะเนี่ยเออ
มะพร้าวอร่อย
สุดยอดสุดยอดนะครับ อ่านี่ก็ คุณจิ๊บนะครับอยู่ที่ จันทบุรีนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาเรียนที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับผมก็ อ่า ตอนนี้ทำขนมได้สวยแล้วนะครับขายได้แล้ว อันนี้ เรียกได้ว่า เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายเลย
<laughs> คือเรียนปุ๊บต้องขายเลยนะครับต้องขายทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ แต่ก็ทำได้ทำได้ดีอยู่นะครับผมสามารถทำขายได้แล้วแหละนะครับก็ไปลุยได้เลยนะครับ
ทิชชู่มาเช็ดตรง
อืม
ด้านล่าง ทิชชู่อะค่ะเช็ดด้านล่างนิดนึง
อ่าได้ได้ได้ อ่านี่นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ย อ่าคุณจิ๊บเนี่ยก็มีพื้นฐานในการทำขนมแต่ว่ายังไม่เคยทำขนมไข่ใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยนะครับทำขนมปลาอยู่ตอนนี้นะครับผม ขายขายขนมปลาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้อ่า
ใช่ค่ะขายขนมปัง
อ่าปลาทายากินะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเปิดบูธข้างๆนะครับขายขนมไข่ด้วยนะครับสองอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าแยกวงกับอ่าคุณสามี <laughs> คน
เป็นกิจการสามี
<laughs> คนหนึ่งขายขนมปลาทากิคนหนึ่งขายขนมไข่ไปนะครับคนละคนละข้างกันนะครับคนละ คนละซุ้มเรียกว่าคนละซุ้มกันนะครับ ขายอยู่ที่ตลาดไหนบ้างนะครับตอนนี้
อ๋อตลาดเซ็นทริกค่ะเซ็นทริกตัวเมืองจันทบุรีค่ะ
อ่า อ่าขายอยู่ที่ตลาดเซนทริกเซนทริกใช่ไหมครับชื่ออ่า
ใช่ค่ะเป็นตลาดย่านการค้าใครไปจันทบุรีต้องไปเดินนะคะตลาด
อ๋อ
ตลาดวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลาดวัยรุ่นตลาดคนเดินตลาดคนที่ต้องไปเดิน
ใช่ค่ะ
<laughs> แสดงว่าตลาดดังในนั้นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ท่านใดที่ไปตลาด อะไรนะ
เซ็นทริกค่ะตัว
เซนทริกนะครับก็เซนทริกเซนทริกที่จันจันทบุรีนะครับผม
ใช่ค่ะตัวเมืองค่ะตัวเมืองจันทบุรี
อ่าในตัวเมืองนะครับท่านใดที่ไปที่นั่นตลาดนั้นนะครับก็ไปแวะทานขนมไข่กันได้นะครับผม ก็จะมี คุณจิ๊บนะครับเป็นคนทำขนมไข่นะครับอยู่ที่นั่นนะครับผมก็ไปเดินหาเอาเลยนะครับมีเจ้าเดียวแน่นอน
ค่ะ มีเจ้าเดียวแน่นอนรับประกันเลย
<laughs> มีเจ้าเดียวแน่นอนยังไม่มีใครทำขายนะครับผม จัดไปเลยนะครับไปก็ไปเจอก็ไปซื้อกินกันได้นะครับ ผมเปิดไฟให้เรียบร้อยอ่า แล้ววันนี้ คุณจิ๊บบอกคุณจิ๊บเป็นคนบอกเองว่าอยากได้ขนมไข่แบบนุ่มๆใช่ไหมครับแบบนุ่มๆไม่ไม่ไม่เอาแบบกรอบใช่ไหมครับตอนที่คุยกันในโทรศัพท์
ใช่ค่ะ ค่ะคุยกันคืออยากได้ทานแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้แบบไม่ติดคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืมครับ อ่า ครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจิ๊บก็ไม่เคยได้กินขนมไข่ของปอแก้วเลยนะครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะครับคือแบบ
ดูแต่ในเพจ
อ่าดูในเพจแล้วก็จังหวัดที่เรียนเนี่ยก็คือไปเยี่ยมญาติใช่ไหมครับ ที่กำแพงเพชรใช่ไหมครับหรือว่าไงหรือไปเที่ยว
เอ่อ ไปไปหาคุณแม่ไปหาคุณแม่ที่กำแพงเพชรแล้วก็ก็เลยอ่ะตัดสินใจแวะเรียนดีกว่า
อ๋อไปหาคุณแม่อืม ขากลับแวะเรียนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดินทางอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีคุณอำนาจด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมก็ ตัดสินใจเรียนเลยยังไม่ได้กินขนมไข่เราเลยนะครับยังไม่เคยกินเลย
ไม่ได้กินค่ะ
แล้ว คนที่ไม่ได้กินเนี่ยเขาจะนึกรสชาติไม่ออกเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้พอได้กินแล้วชอบไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ ชอบค่ะอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ชอบ ที่บอกว่าอยากได้นุ่มนี้ก็คือพอใจไหมครับ
นุ่ม นุ่มสมใจเลยค่ะ
<laughs> นุ่มสมใจนะครับผมก็เป็นที่พอใจนะครับว่านุ่มจริงๆนะครับผม
อืม
ได้เรียงได้แล้วนะครับ จิ้มนี่ต้องระวังเลยนะครับนุ่มเกิน
ดูแล้วแบบทานกล่องเดียวน่าจะไม่พอ
ไม่พอนะครับต้องได้ซื้อเพิ่ม
ต้องทานสักสองสามกล่อง
อ่า
แฟนคุณจิ๊บบอกว่าต้องทานร้อยชิ้นเลยไม่ได้ยินแว่วๆก่อนหน้านี้
<laughs> นี่ฝีมือก็
นี่เลยค่ะ
ถือว่าทำขายได้นะครับผมคืออ่าถึงถึงจะไม่เคยทำขนมไข่มาก่อนแต่ว่าก็มีพื้นฐานในการทำขนมอยู่แล้วเนาะนะครับผม
ค่ะ
คุณอำนาจบอกว่าเคยกินครั้งหนึ่งครับ
อ่า
นิ่มมากครับขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับคุณอำนาจครับผม อ่านิ่มจริงๆนะครับนิ่มจริงๆนิ่มแบบเขาเรียกว่าอ่า อร่อยละลายในปาก
เวลาเวลาเราสะกิดเราสะกิดด้านข้างนิดนึงนะคะ
อ่า
เพราะว่าตรงกลางมันมีไส้
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
โอเคไหมอ่านั่นแหละ
ไอตัวที่มันมีไส้มันจะแบบไส้มันจะหลุด
นี่
โอเค
โอเค โอเค
เรียบร้อย
สวยงามมาก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดเป็นไส้ลูกเกดอะไรเงี้ยจิ้มตรงกลางได้เลย
นี่เห็นไหมครับฝีมือ ท่านใดที่อยู่จันทบุรีนะครับดูฝีมือไว้นะครับผมฝีมือดีมากนะครับ
ครั้งแรกนะคะ
สวยงามนะคะอ่า
อ่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าไปกินนะครับผมอร่อยแน่นอนรับประกันนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อย่างเงี้ยเป็นสอดไส้นะคะ
อ่าใช่เป็นสอดไส้ อ่า ขอกระดาษทิชชู่แผ่นหนึ่งหน่อยครับลูก อ่าอาจารย์ใช้เลย จะเอามาเช็ดหน้าเตา
สองชิ้น สองใบค่ะลูก
ไปเลยก็ได้เออ เดี๋ยวผมเช็ดให้
นะอันนี้เป็นสอดไส้
นี่
โอเค
โอเค
ด้านบนนิดนึง
ตรงนี้ใช่ไหม อืมนะครับขนมติดแห้ง หยอดไม่ยาก แต่ว่า อ่า อย่างเวลามันใกล้จะหมดหม้อนี้บางทีมันก็จะตักยากนิดนึง
ย้อยนิดนึง
อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกตอนที่เราจะปิดฝา นี่ แต่ถ้าเกิดว่าทำที่ตลาดนี่ใส่ถุงบีบได้เลยนะครับคุณจิ๊บ
อืมแต่ตอนใส่ถุงนี่น่าจะ
อ่า ไปฝึกอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ฝึกบีบอีกทีนึง เดี๋ยวบีบเยอะเกิน เออ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าใส่ถุงมันก็จะสะดวกเวลาเราพกพาไปไหนมาไหนนะครับ อันนี้น่าจะไม่เต็ม น่าจะไม่เต็มรอบนะครับผม เพราะว่าจะหมดแล้ว ขอดขอดแล้ว สรุปแล้วก็คือวันนี้คุณจิ๊บทำได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็คือสามารถทำขายได้นะครับ ท่านใดที่สนใจ อยากจะไปกินนะครับ ที่จันทบุรีก็ไปได้เลยนะครับ ตลาดที่คุณจิ๊บบอกนะครับ
โอเค
นี่ อันนี้ไส้อะไรดีเอ่ย อ่ะ ส้มแล้วกันเนาะ นะครับ เอาหมดเลย <laughs> เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
เอาให้หมด
ถามลูกสาวหน่อยอยากได้ไส้อะไรคะลูก
เห็นได้ใช่อะไรลูก
บลูเบอร์รี่ใช่ไหม ได้ยินแว่วๆ
บลูเบอร์รี่เหรอ เอาจัดไป มาเลยบลูเบอร์รี่
ใส่เลย
อืม
นี่เนาะบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่นะคะ กดนิดนึงสะบัด
อ่า
พยายามอย่าให้โดนแป้งนะคะ บีบมา บีบก่อน บีบแล้วก็กด อ่า อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สวยงาม อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะคือเราจะไลฟ์สดในช่วงที่แบบว่าขนมใกล้จะหมดหม้อแล้ว เพราะว่าอยากให้ผู้เรียนนี้ทำให้ได้ก่อน
สวัสดีพี่หมวยด้วยนะคะ จากบุรีรัมย์นะคะ
สวัสดีคร
พี่หมวัยขายดีไหมคะที่บุรีรัมย์ฝนตกไหม
บ นี่อันนี้ต้องเราเอาต้องออกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย
อืม
อ่า เวลาเราปิดฝาลงมามันจะไหม้นะครับ อ่า เปิดไฟได้เลย ให้ผมปรับช่วย เพราะว่าผมยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
อ่า โอเคนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามา อ่า ใหม่ <laughs> ด้วยนะครับ ก็ อ่า อย่างวันนี้นะครับ อ่า คุณกิ๊ฟเนี่ยครับเดินทางมาเรียนที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับผมก็ท่านใดที่อยากจะมาเรียนที่บ้านปอแก้วขนมไข่ก็ยินดีนะครับผมสามารถมาเรียนได้นะครับ แล้วก็นัดวันเวลากันนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่อยากจะเรียนที่ภาคใต้นะครับ เราจะเดินทางวันที่ห้านะครับผม ภาคใต้ทุกจังหวัดนะครับ ท่านสามารถที่จะ เรียนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับผม แล้วก็สำหรับ ขนมไข่วันนี้ครับที่คุณจิ๊บเรียนวันนี้นะครับก็ขายอยู่ที่ตลาดหลักๆเลยอยู่ที่ตลาดเซนทริกนะครับผม
ตลาดเซ็นทริกตัวเมืองจันทบุรีค่ะ
อ่า หลักๆเลยก็คืออยู่ตลาดเซนทริกนะครับผมก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าคนเดินเยอะ
เดินเยอะค่ะ
นะครับผมตลาดนั้นคนเดินเยอะน่าจะคนรู้จะรู้จักเยอะเนาะในนั้นนะครับผมก็เจอขนมไข่ก็ไปกินได้เลยนะครับผมอ่าก็ยังไงนะครับผม
ค่ะ
อ่าเรามาขอดูรอบสุดท้าย
ปิดไฟด้านบนนะคะ
<laughs> ของ เรามาขอดูรอบสุดท้ายของขนมวันนี้กันก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สีได้แล้วใช่ไหมครับ อ่าชอบแบบนี้เลยจัดไป
ใช้มีดกรีดนิดนึงนะคะ
อ่า ใช้มีดกรีดได้ช่วย นี่เลย สวยยันเจ้าสุดท้ายนะครับ
พี่หมวยบอกว่าพ่อขายได้ค่ะ
<laughs>
อยู่อำเภอหนองกี่นะคะ
อยู่อำเภอหนองกี่นี่คือแบบ
ใครอยากทานก็ inbox หาอาจารย์ได้
พี่ พี่พี่หมวยนี่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับผมอยู่นอกๆเลยนะครับก็ยังจะยังพอขายได้นะครับผมก็โอเค อ่า
พอขายได้ เดี๋ยวไว้ถ้าผ่านไปที่บุรีรัมย์เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมนะคะพี่หมวย
นี่สวยมาก
โอเ
มา
เรียบร้อย
ค
นะครับผมก็
ค่ะ
สำหรับวันนี้ทำได้เนาะ
ทำได้ค่ะ
<laughs> ทำได้ถ้าเกิดว่าอ่าเวลาไปทำแล้วติดขัดอะไรก็โทรหากันนะครับผมอ่าเราจะได้แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับถ้ามีปัญหานะครับผมก็
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับที่จันทบุรีตลาดเซน
เซ็นทริกค่ะ
เซนทริกนะครับผมก็ยังไงปอแก้วขนมไข่มีที่นั่นแล้วนะครับผมไปกินกันด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
รวยๆเฮงๆนะครับผมทุกท่านเลยนะครับทางคุณจิ๊บด้วยนะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ